เซียนพระซื้อถูกขายแพงจริงหรือว่าเซียนพระเนี่ยมีรายได้ต่อการซื้อขายเท่าไหร่ ก็เป็นเรื่องของรายได้อยู่สำหรับคนที่ยังสงสัยอยู่นะผมจะแยกออกมาสัก 3-4 ประเภทให้พอเข้าใจกันกำไรต่อการซื้อขายเนี่ยเป็นยังไงผมจะแบ่งรายได้ของเซียนพระคร่าวๆแล้วกันอย่างแรกเนี่ยมาจากการหลอกซื้อก่อนเลยมาจากการหลอกซื้อพูดกันตรงๆเลยก็คือว่าซื้อถูกกับพระเล่น 500,000 บอกว่าเล่น 20,000 บอกว่าเล่น 10,000 มันก็มีอยู่จริงก็อย่างที่บอกว่าทุกอาชีพมันก็มีคนทุกประเภทในทุกความคิดนะครับผมสองเนี่ยก็จะมีจากประเภทที่ว่าคือซื้อตามกลไกตลาดคือว่าพระ 10,000 ก็ซื้อ 7,000 8,000 ก็ขายหมื่นแต่ว่าอาชีพเซียนพระเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งมันมหัศจรรย์อยู่อย่างหนึ่งคือดีลในการซื้อขายแต่ละวันไม่ได้ว่าซื้อองค์เดียวเหมือนขายรถยนต์ที่ว่าอาทิตย์หนึ่งขายได้คันหนึ่งวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีการซื้อเทรดไปเทรดกลับซื้อตอนเช้า8องค์คนนี้เอามาขาย8องค์อันนี้พูดถึงกับเซียนหรือกับชาวบ้านหรือกับใครก็แล้วแต่ในการซื้อขายอย่างผมเนี่ยวันหนึ่งซื้อพระถ้ารวมทั้งย่อยทั้งหลักทั้งองค์ละ500องค์ละ 80,000 องค์ละ 200,000 วันหนึ่งผมก็ซื้อพระไม่ต่ำกว่า300องค์ไม่เกี่ยวกับพระเหมานะเฉพาะพระเป็นองค์นะถ้าเพื่อนๆเห็นเซียนพระหลายๆคนวันหนึ่งมีการซื้อขายเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมากไม่ได้เกี่ยวกับพระเหมานะเอาแค่ว่าพระซื้อเป็นองค์เป็นองค์คนนี้มาขายเนี่ยคนหนึ่งก็ซื้อ14องค์คนนี้มาขายซื้อ8องค์ไปซื้อกับเซียนคนนู้น4องค์วันหนึ่งเนี่ยมันมีการซื้อขายเยอะวันหนึ่งสมมติว่าซื้อพระมา50องค์อาจจะมีพระที่ขายไม่ได้เลยในวันนั้นเลยสัก20องค์แบบหาเช้ากินค่ำอ่ะแบบว่าเป็นพระกระแสพระซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยอาจจะขายออกเลย30องค์อะไรประมาณนี้ไอ้20องค์ก็ไม่ได้หมายความว่าขาดทุนหรืออาจจะขาดทุนองค์นึงขาดทุน5องค์แล้วก็มากำไร25องค์กำไรเนี่ยถ้าพระหลักร้อยก็กำไรหลักร้อยหลักสิบนะครับผมถ้าพระหลักพันมันก็กำไรอาจจะมีช่องว่างหลักร้อยซื้อพระ 30,000 50,000 ก็อาจจะมีกำไรเยอะเช่นสมมติว่าวันนี้ซื้อพระคนนี้ 20,000 องค์ละ 20,000 หมดแล้วกันเอาเป็นตัวเลขกลมๆก่อนซื้อมา10องค์ซื้อองค์ละ 18,000 ขายได้องค์ละ 20,000 ก็มีกำไร 20,000 แล้วเห็นปะวันหนึ่งเนี่ยมันซื้อมีเกจินู้นเกจินี้ดังนั้นเนี่ยรายได้สำหรับเซียนไม่ได้หมายความว่าเขาซื้อถูกขายแพงเสมอไปนะครับผมอันนี้คือประเภทที่2นะไม่งงนะประเภทแรกก็คือว่าหลอกซื้อเลยก็โอเคมีกำไรเยอะแต่ว่าในหลักความเป็นจริงแล้วมันก็เหมือนทุกอาชีพอะไม่สามารถไม่มีใครเซียนพระคนไหนที่ว่าจะสามารถหลอกอย่างนั้นไปได้ทั้งชีวิตเพราะว่ามันเป็นเรื่องของชื่อเสียงแล้วก็เป็นเรื่องปากต่อปากท้ายที่สุดเนี่ยมันก็เหมือนอาชีพอื่นๆนะสมมติเราเปิดเต็นท์รถเราจะไปหลอกขายรถที่ว่ามันพังหรือว่ารถไม่ดีหรือว่าขายในราคาแพงเนี่ยเราอาจจะขายได้คัน2คันแต่ท้ายที่สุดมันก็ม้วยมรณามันก็ไม่สามารถทำได้อยู่ดีอันนี้คือรายได้อันแรกแล้วก็รายได้อันที่2ก็คือว่าอาจจะไม่ได้มีกำไรเยอะแต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยมีการเทรดมีการซื้อขายที่เยอะนี่ก็คือเป็นกำไรของเซียนพระถามว่าเซียนพระซื้อถูกขายแพงจริงไหมก็ไม่ได้เสมอไปถ้าคิดกันจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเซียนพระซื้อพระวันหนึ่งมันเยอะแล้วก็มีอัตราการซื้อขายที่ต่อรอบเนี่ยค่อนข้างสูงค่อนข้างถี่กว่าสินค้าอื่นๆถามว่ากำไรเยอะไหมมันก็มีไอ้ช็อตฟลุกช็อตมหัศจรรย์นะแต่ว่ามันก็จะปลีกย่อยเราก็จะงงนะครับผมเราก็จะไปสาระไปจับผิดหรือว่าไปคิดแต่ว่าเฮ้ยเซียนพระต้องฟลุกต้องอะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจำนวนรอบจำนวนถี่ของสินค้าหรือว่าจำนวนการซื้อที่มันเยอะนะครับดังนั้นคำถามที่ว่าเซียนพระเนี่ยซื้อพระซื้อถูกขายแพงจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ตอบว่าไม่เสมอไปแล้วกำไรเยอะไหมเนี่ยมันก็ไม่เสมอไปถ้าเทียบกับอาชีพอื่นๆเอาไม่ต้องอะไรเสื้อเนี่ยสมมุติว่าเราไปซื้อเสื้อผ้าจากประตูน้ำเนี่ยซื้อมาตัวละ80มาขายตัว199มาขายตัว 350 ก็กำไร 2 เท่าตัวนะกำไร 200%นะถ้าขายได้ตัว 250 แต่เซียนพระเนี่ยบางทีพระองค์หนึ่งเนี่ยบางทีซื้อ 800 ก็ขาย1,000นะขาย 900 ก็มีขายเสมอตัวก็มีขายขาดทุนก็มีเหมือนกันเหมือนสินค้าอื่นๆเลย แต่มันมีความเสี่ยงมากกว่าสินค้าอย่างอื่น
ใครอยากรู้ความเสี่ยงของอาชีพเซียนพระคืออะไร ติดตามต่อได้ที่วัดดีวุดดี้มาแล้วค่ะ